เกตเด้อยายแจ๋วนี่จากบ่มีหยัง
เออ
เดี๋ยวนี้เราถือเลขทุกงวด <laughs> สาธุนี่นี่ของยายแจ๋วเด้อเอาเอาเงินอย่างเดียว
สิเลี้ยงซอยดอก สาธุหน่อยเด้อ เออ
พุทโธมหาลาพังธัมโมมหาหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเงิน ต้องการเงินเลี้ยงหลาน
พุทโธมหาลาพังธัมโมมหา
สุขภาพนำแหน่ เอาสองเรื่องก็ได้ สุขภาพนำ
สุขภาพร่างกายดี
นี่นี่นี่ คนแรกเด้อที่เขียนยันแมงป่องหาเจ็ดหางไงเนี่ย เจ็ดหมายถึงสัพปริสธรรมเจ็ดอุอะอุอังพลังเตชโว อุอะอุโอชโยนิจจังพุทธมหาลาพังธัมมมหาลาพังสังฆมหาลาพัง
ต้องเขียนตัวน้อย เออเอาตัวนี้เออได้อยู่ได้อยู่
ปัจจุปัจจัยเงินทองมหาลาภเงินทองจงมาหาทั้งสี่ทิศแปดทิศค้าขายจงร่ำรวย ขอให้มีพลังอำนาจแก่กล้ามีบารมีดุจสุริยเทพ มหาลาพังธัมมมหาลาพัง
กระเป๋าอันหมู่ไปเห็นอนามัยไปตั้งแต่ปีพศสิบสี่
อืม
มากินเล่งรุ่นเขารถเอามาต้อนไทยเขมราช
ใต้ไปใส่ ตุ้น
ไทยอำนาจ
ตุ้นใต้ใต้ไปใส่บ่
วันนี้วันที่
สิบเจ็ด
อันน่ะ เลขหนึ่งหมายถึงสุริยะทะเลขเจ็ดหมายถึง
เดือนสิบสอง
อ่าสัพปริสธรรมเจ็ด
เบิ่งให้ตำรวจมนุษย์
เดือนสิบสอง
นั่นเอง
บ่เว้ย
เลขสองหมายถึงเงิน
อืม
มีเงินเป็นใหญ่
พศหกหก
หกหกนี่รวมกันก็เป็นสิบสองเราก็ใส่สิบสองอีก
อืม
นั่นเอง เงินทองเป็นเอกเงินทองเป็นเอกเป็นเอกเรื่องสัพปริสธรรมเจ็ดอันนี้นะ หมายถึงว่าเหตุผลตัวตนประมาณการชุมชนคบคนบรรลุธรรมณอมตะ
เอา
เงินทองไหลมาเป็นอมตะ
เอาตอนนี้เลยเอาย่อก็ได้อันนี้นะบ่อยากเอาเต็มก็ได้
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคักๆเอาคัก
เออเอาตัวนั้นเต็มเต็ม ไปใส่ตู้ไปตลอด
ๆเงินทองอย่างเดียวโอ้เอาป้องกัน
ป้องกันภัย
สุขภาพแข็งแรง
เออ ไอ้นะ
อ้าว
ลมมันลง
นุ่งเสื้อไอ้น้องไอ้เด้
อ้าวถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายภาพนิ่งไว้ ค่อยได้เจิมกระเป๋าเศรษฐีผู้หนึ่งเลยร้อยล้าน